เสาหลักทั้ง 9 ถือเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหน่วยพิฆาตอสูร โดยแต่ละคนจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตามความสามารถและปราณที่พวกเขาใช้ บ้างก็มีพละกำลังที่เหนือมนุษย์ บ้างก็มีเทคนิคที่ชาญฉลาดที่ใช้ในการปราบอสูร ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะวัดความแข็งแกร่งของพวกเขา เพราะแต่ละคนมีรูปแบบการต่อสู้ที่แตกต่างกันไป แต่ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่า ใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเสาหลัก โดยวัดจากความแข็งแกร่งทางกายภาพ ต้องบอกไว้ก่อนว่า แม้ใครจะอยู่ในอันดับท้าย ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเหล่านั้นจะอ่อนแอกว่าแต่อย่างใด เพียงแต่พวกเขามีเทคนิคในการต่อสู้ที่แตกต่าง นอกเหนือจากพลังทางกาย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย อันดับที่ 9 ชิโนบุโคโจ เธอเป็นเสาหลักคนที่ 2 ที่ปรากฏตัวให้ได้เห็นกันในภาคแรกของเรื่องดาบพิฆาตอสูร เธอได้เดินรอยตามพี่สาวของเธอที่ชื่อว่าคานาเอะผู้เป็นอดีตเสาหลักบุปผา ที่เสียชีวิตจากการเผชิญหน้ากับโดมะ อสูรข้างขึ้นลำดับที่ 2 แม้ว่าเธอจะเป็นนักล่าอสูรที่น่าเกรงขาม และโดดเด่นในการต่อสู้ แต่ความสามารถของชิโนบุต้องอาศัยไหวพริบ และความเฉลียวฉลาดมากกว่าความแข็งแกร่งทางกาย เธอเป็นเสาหลักเพียงคนเดียวที่ไม่สามารถตัดคอของอสูรได้ เธอใช้ดาบที่ออกแบบเป็นพิเศษ เพื่อใช้สำหรับแทง เพื่อสร้างรอยแผล และใช้พิษที่สกัดจากดอกฟูจิใส่ในแผลเหล่านั้น เพื่อสังหารอสูรแทน วิธีนี้ทำให้เหล่าอสูรมักจะชะล่าใจกับการโจมตีของเธอ แต่พวกมันคิดผิดเพราะพิษของดอกฟูจิทำให้อสูรถึงแก่ชีวิตได้ง่ายๆเลยล่ะ
カウンの海。ずいぶん感覚が鈍いみたいだね。
8. เสาหลักหมอก มูอิจิโร่โทกิโท ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่เสาหลักมารวมตัวกัน เพื่อตัดสินชะตาของทันจิโร่ เนื่องจากทันจิโร่พาน้องสาวที่กลายเป็นอสูรอย่างเนซึโกะออกไปทำภารกิจด้วย แม้ว่าเขาจะไม่มีทีท่าสนใจเรื่องที่อยู่ตรงหน้า แต่เมื่อทันจิโร่มาพูดแทรกคากายะอุบุยาชิกิ เขาก็ดีดก้อนหินใส่ทันจิโร่ในทันที มุอิจิโร่ในฐานะนักล่าอสูร เขามีความสามารถที่น่าประทับใจ หลังจากเข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรเพียง 2 เดือน เขาก็ได้เลื่อนขั้นเป็นเสาหลักหมอกจนถึงตอนนี้ มุอิจิโร่สามารถต่อกรกับเกียโกะอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 5 และเอาชีวิตรอดกลับมาได้ ซึ่งในดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ ตัวตนของมุอิจิโร่ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก โดยมีอิทธิพลมาจากทันจิโร่ทำให้เขาค่อยๆฟื้นความทรงจำในอดีตขึ้นมาได้ และกลับมาเป็นคนอ่อนโยนอีกครั้ง ในฐานะที่มูอิจิโร่เป็นเสาหลักที่มีอายุน้อยที่สุดเพียง 14 ปี เขายังสามารถพัฒนาทักษะให้แข็งแกร่งขึ้น และเติบโตขึ้นได้อีกมาก 7. มิซึริคันโรจิ เสาหลักความรัก ผู้มีลักษณะอันโดดเด่น อย่างผมสีชมพูลายสีเขียวสดใส เธอเป็นคนอ่อนไหวง่าย ลุ่มหลง และร่าเริง ในหัวของเธอนั้นมักจะชมทุกคนที่เธอเจอตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโอบาไนอิกุโระ เสาหลักอสรพิษ ที่พวกเขามีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นต่อกัน เหตุผลแรกที่มิซึริเข้าหน่วยพิฆาตอสูรนั้น ไม่ใช่เพื่อพัฒนาความสามารถในการต่อสู้ของเธอแต่อย่างใด แต่เพื่อหาสามีที่เหมาะสมกับหญิงแกร่งอย่างเธอต่างหาก หลังจากที่ผิดหวังมาหลายต่อหลายครั้ง เธอเชื่อว่าสามีจะต้องแข็งแกร่งกว่าที่เธอเป็นอยู่ ซึ่งความสามารถและความแข็งแกร่งที่เธอมีนั้นทำให้เธอก้าวสู่ตำแหน่งเสาหลักความรัก ดาบที่มิซึริใช้นั้นเป็นดาบที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาดาบของเหล่านักล่าอสูร ดาบของเธอมีความยืดหยุ่นเหมือนแส้ทำให้เป็นเรื่องยากที่อสูรจะสามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวได้ และดาบนี้เหมาะอย่างยิ่งกับการใช้ปราณความรัก
หัว จากที่โคโจได้เล่ามาโทมิโอกะก็ฝ่าฝืนกฎหน่วยด้วยไม่ใช่เหรอ
6. โอบาไนอิกุโระ เสาหลักอสรพิษ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ลึกลับที่สุดในเรื่องดาบพิฆาตอสูร สังเกตได้จากงูสีขาวที่พันรอบคอ และผ้าพันแผลสีขาวที่สวมปิดปากของเขาอยู่นั้น ทำให้เราเห็นแค่ใบหน้าของเขาเพียงครึ่งเดียว โอบาไนเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่คัดค้านการตัดสินชะตาของเนซึโกะให้เป็นหนึ่งในหน่วยพิฆาตอสูร เนื่องจากเขามีความทรงจำด้านลบที่เคยถูกสังเวยให้กับอสูรจนเป็นบาดแผลในใจ โอบาไนมีดวงตาสีเหลืองและสีฟ้าอมเขียว และบอดบางส่วนตั้งแต่เกิด ตาขวาของเขาแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย สิ่งนี้ทำให้เขาได้หล่อหลอมความสามารถในการต่อสู้ จนกระทั่งไต่ไปถึงตำแหน่งเสาหลักแห่งหน่วยพิฆาตอสูรได้ แม้ว่าเขาจะมีรูปร่างที่เตี้ยกว่าหลายคน แต่ความแข็งแกร่งทางจิตใจ และความเอาจริงเอาจังทำให้เขากลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม นิสัยไม่สนใจคนอื่นและเกลียดชังคนอ่อนแอนั้น เห็นได้ชัดในตอนที่เขามาเจออุซุย หลังจากต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 6 ในย่านเริงรมย์คำชมของเขาที่พูดกับเทนเงินนั้นเหมือนกับการจิกกัดเสียมากกว่า
筋肉で無理やりに心臓を止めてやがったな。そうすりゃ毒の巡りも一時的に。
5. อุซุยเทนเงินเสาหลักเสียง เขาเป็นเสาหลักที่มีส่วนสำคัญในการเอาชนะกิวทาโร่และดาคิ อสูรข้างขึ้นลำดับที่ 6 ร่วมกับพวกทันจิโร่ในภาคย่านเริงรมย์แม้ว่าสไตล์การต่อสู้ของอุซุยจะรุนแรงและรวดเร็ว สมกับเป็นเสาหลักเสียง แต่ทว่าขณะที่เขาต่อสู้กับดาคิและกิวทาโร่อยู่นั้น เขากลับบอกว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์ แม้ว่าอุซุยจะไม่เชื่อว่าตัวเองมีพรสวรรค์ แต่ความสามารถในการต่อสู้ของเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาคิดผิด ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่เกรงกลัวต่อความตาย เนื่องจากการเป็นนินจามาหลายปี และความเร็วราวกับสายฟ้าทำให้เขาเป็นนักรบที่น่าเหลือเชื่อ นอกจากนั้นเขายังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งขณะตวัดดาบสั้นขนาดใหญ่สองเล่มด้วยความเร็วสูง แม้ว่าจะมีขนาดใหญ่ก็ตาม ซึ่งหลังจากการต่อสู้ในย่านเริงรมย์อุซุยได้รับบาดเจ็บสาหัส เสียตาและแขนข้างซ้ายไป เขาจึงตัดสินใจวางมือจากการเป็นเสาหลัก
ไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะ
4. ซาเนมิ ชินาซึกาวะ เสาหลักวายุ เขามีความเกลียดชังต่ออสูร เนื่องจากเหตุการณ์ในวัยเด็ก ซึ่งเขาได้แสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนในตอนที่เขาทำร้ายเนซึโกะที่อยู่ในกล่อง และพยายามหลอกล่อให้เนซึโกะทำร้ายตัวเอง ด้วยการกรีดเลือดและหยดใส่เนซึโกะ แม้ว่าการกระทำของเขาจะไม่เป็นผล และสุดท้ายเนซึโกะก็ได้รับอนุญาตให้ติดตามทันจิโร่ต่อไปได้ แต่ซาเนมิก็ยังคงต่อต้านการอยู่ร่วมกันของมนุษย์และอสูร เนื่องจากเรื่องฝังใจในอดีตของเขา ซึ่งเขาคนนี้เป็นพี่ชายแท้ๆของเกนยะ ที่เข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรพร้อมๆกันกับทันจิโร่ ซาเนมิเป็นหนึ่งในผู้ที่มีความรวดเร็วที่สุดในบรรดาเสาหลัก เขาเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งมาก และใช้ความรวดเร็วของตัวเองให้เป็นประโยชน์ในการต่อสู้ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลที่สั่งสมมา จากการต่อสู้กับเหล่าอสูรมาหลายต่อหลายปี แม้ว่าความแข็งแกร่งทางกาย แต่ความหุนหันพลันแล่นของเขาก็ทำให้เกิดจุดอ่อนได้เหมือนกัน อย่างที่เห็นในตอนประชุมเสาหลัก เมื่อทันจิโร่เอาหัวไปโขกเขา โดยที่เขายังไม่ทันตั้งตัวนั่นเอง
ปราณวารี กระบวนท่าที่ 11
3. กิยูโทมิโอกะ เสาหลักวารี ในการต่อสู้นั้นเขาเป็นคนที่สุขุมอย่างน่าเหลือเชื่อ และแสดงให้เห็นถึงความยับยั้งชั่งใจ แบบไม่มีใครในบรรดาเสาหลักเทียบได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่เขาไม่สังหารเนซึโกะในตอนที่เจอกันครั้งแรก หลังจากเธอกลายเป็นอสูรแล้ว และยังขอร้องให้ซากอนจิฝึกฝนให้กับทันจิโร่อีกด้วย ความแข็งแกร่งด้านจิตใจของกิยูแสดงให้เห็นอีกครั้งเมื่อเขาใช้ตัวเองรับรองว่าเนซึโกะจะไม่ทำร้ายมนุษย์ ด้วยการตกลงว่าหากเนซึโกะทำร้ายมนุษย์ เขาจะกรีดท้องตัวเองเช่นเดียวกันกับซากอนจิและทันจิโร่ กิยูได้เรียนการใช้ปราณวารีจากซากอนจิอดีตเสาหลักวารี ในขณะต่อสู้นั้นเขาใช้ความแข็งแกร่งอันเยือกเย็นที่ทำให้เขาสามารถเอาชนะศัตรูได้อย่างง่ายดายความแข็งแกร่งอันน่าเหลือเชื่อของเขาแสดงให้เห็นตอนที่เขากำจัดรุยอสูรข้างแรมอันดับที่ 6 โดยเทคนิคสงบนิ่ง
เพราะว่าแกมัน ชักช้า
2. เคียวจูโร่เรนโงคุ เสาหลักเพลิง ลูกชายแท้ๆของอดีตเสาหลักเพลิงอย่างชินจูโร่ เขาได้ปรากฏตัวเป็นตัวละครหลักในดาบพิฆาตอสูรภาคศึกรถไฟสู่นิรันดร์ ความแข็งแกร่งและมุ่งมั่นของเขาแสดงให้เห็นในการต่อสู้บนรถไฟ แต่ทว่าเขาก็ต้องเสียชีวิตไปด้วยน้ำมือของอสูรข้างขึ้นลำดับที่ 3 อย่างอาคาสะ ก่อนที่อาทิตย์จะขึ้น เรียกว่าเป็นฉากที่ทำให้คนดูเสียน้ำตาไปตามๆกันเลยล่ะ เคียวจูโร่ได้ผสมผสานความแข็งแกร่งของปราณเพลิง กับความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อของเขา จนกลายเป็นนักล่าอสูรที่น่าเกรงขาม เขาสามารถช่วยชีวิตผู้โดยสารบนรถไฟนิรันดร์ได้ทุกคน เนื่องจากการตัดสินใจที่รวดเร็ว และการต่อสู้สุดดุเดือดระหว่างเขาและอาคาสะ ซึ่งน่าเสียดายที่เขาต้องจบชีวิตไปเสียก่อน
ช่างน่าสงสาร แค่ได้เกิดมาก็น่าสงสารพออยู่แล้ว
มาถึงอันดับที่ 1 ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักล่าอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบัน คือกิวเมฮิเมจิมะเสาหลักหินผา ซึ่งเขายังเป็นคนคอยดูแลเกนยะ น้องชายของไซเนมิเสาหลักวายุอีกด้วย เขาเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มีอารมณ์ที่อ่อนไหวและละเอียดอ่อน เขามักจะหลั่งน้ำตาให้กับเหล่านักล่าอสูรด้วยกันอยู่ตลอด ลักษณะเด่นของเกียวเม คือการที่เขาจะพกลูกประคำอยู่ตลอดเวลา เพื่ออธิษฐานให้กับคนอื่นๆ เกียวเมเป็นนักล่าอสูรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาเสาหลักแห่งหน่วยพิฆาตอสูร เขายังได้รับการยอมรับมากที่สุดจากความแข็งแกร่งอันน่าเหลือเชื่อของเขา เขามักจะถูกปฏิบัติราวกับว่าเป็นผู้นำของเหล่าเสาหลักคนอื่นอยู่เสมอ เกียวเมได้รับความไว้วางใจจากคากายะอุบุยาชิกิให้เป็นคนออกคำสั่งและตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่นเดียวกันกับมุอิจิโร่ เกียวเมคนนี้ใช้เวลาเพียง 2 เดือนเท่านั้น หลังจากเข้าร่วมหน่วยพิฆาตอสูรและได้ขึ้นเป็นเสาหลักหินผา แม้ว่าจะมีเสาหลักบางคนที่มีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่มากกว่าคนอื่น แต่ว่าเสาหลักแต่ละคนก็มีความแข็งแกร่งและสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเกียวเมฮิเมจิมะได้คว้าตำแหน่งเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุดไปครอง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้ช่อง Animegine ด้วยนะ